กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว เหตุใดทางชาวเน็ตถึงโยงเรื่องนี้ถึงตาก้าน ปาดที่นี่เป็นอีหยังน้อพี่น้อง FC ถึงกับจับผิดเรื่องนี้ทันทีบอกว่าทำไมตาก้านไม่โพสต์ยินดีกับรถใหม่ของทางลูกเขยแล้วก็ลูกสาวว่าสันว่า มันมีอีหยังในก่อไผ่หรือเปล่าว่าสันว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าก่อนหน้านี้เห็นทางตาก้านโพสต์แสดงความยินดีกับรถใหม่ล้านๆอยู่นะ แต่ว่าไม่ใช่ของทางแพรวพราวนะว่าสันว่า ในส่วนของทาง FC ท่านอื่นๆกะจับผิดเนาะพี่น้องเนาะเพจข่าวหลายเพจแล้วก็มีคอมเมนต์ชาวเน็ตไปคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องที่ทางคุณแพรวพราวได้เซอร์ไพรส์รถใหม่กับทางพระเอกซันนั้นพี่น้องเป็นรถของครอบครัวระหว่างแพรวพราวแล้วก็พระเอกซัน แต่เหตุใดเล่าทำไมไม่ซื้อรถใหม่ให้พ่อด้วยว่าสันว่า FC ตั้งคำถามนี้ทันทีบอกว่า รถพ่อเก่ามากทำไมไม่ซื้อใหม่ให้พ่อบ้างว่าสันว่าอ่าบางท่านก็ว่าตาก้านเพิ่นก็เคยจ่มอยู่เด้ว่าเพิ่นอยากได้รถใหม่ว่าสันว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เปย์แต่รถใหม่ให้ผู้แต่ทำไมพ่อบังเกิดเกล้าไม่ซื้อใหม่ให้ท่านบ้างว่าสันว่า เหตุใดถึงหลงผู้ใหม่จนลืมพ่อเลยหรือว่าสันว่าพี่น้องรถคันบ่กี่บาทรถกระบะรถสี่ประตูก็ได้ซื้อให้เพิ่นใหม่แน่ว่าสันว่าพี่น้อง เพิ่นก็ยังขับรถคันเก่าของเพิ่นอยู่ ตาก้านเพิ่นก็อาจสิคิดอยู่ละว่า คือซื้อให้ตั้งแต่ทางฝั่งนั้นแท้ว่าซั่นว่า คือบ่ซื้อให้เพิ่นนำแหน่ประมาณนี้พี่น้อง FC ถกกันสนั่นถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะถึงขั้นจับผิดว่าทางตาก้านทำไมไม่โพสต์แสดงความยินดี แล้วก็มีคอมเมนต์ออกแนวทางที่ว่าทำไมทางแพรวพราวไม่ซื้อรถให้พ่อ เหตุใดเซอร์ไพรส์แต่ของขวัญให้กับผู้คนใหม่ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าในส่วนของเรื่องดังกล่าว มันต้องมีอะไรแน่นอน ทางพ่อตาก็ไม่ชอบลูกเขยใหม่แน่ๆว่าซั่นว่า เพราะว่าเขามาเอาเขามาปอกลอกลูกสาวเพิ่นว่าซั่นว่า แทนที่ผู้เป็นพ่อสิได้จากลูกสาวบ้าง แต่นี่ยี่เกเข้ามาไม่ทันไร ได้ทั้งที่ดิน ได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดง ได้ทั้งรถที่ไม่ป้ายแดงว่าซั่นว่าพี่น้องว่าได้ทั้งรถมือสองได้ทั้งรถมือหนึ่งป๊าดต่อไปสิแม่นไปซื้อไปสร้างเฮียนให้ทางฝั่งผัวหรือเปล่าว่าซั่นว่าพี่น้องเฮียนพ่อก็บ่สร้างให้ใหม่ว่าซั่นว่าป๊าดมีการจับผิดถึงเรื่องนี้เกิดขึ้นทันทีพี่น้องดราม่าจนได้แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า